สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดไพ่ทำนายดวงค่ะ กับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ครับกับผมอาจารย์โอมศรีคเนศนะฮะ
ค่ะอาจารย์โอม
ก็ต้อนรับเข้าสู่เทศกาลลอยกระทง
ลอยกระทง
นะฮะวันเพ็ญเดือน12น้ำเจิ่งนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงนะฮะ
ก็คงคิดว่าหลายๆท่านคงต้องหาคู่แล้วล่ะอาจารย์โอมนะ
คือ ครับผม
เพราะฉะนั้นการลอยกระทงเนี่ยหลายๆคนก็คือต้องคิดแล้วว่าจะมีคู่ในการไปลอยกระทงไหม เพราะว่าหนุ่มโสดสาวโสดบางคนเนี่ยช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาแบบเฝ้ารอคอยเหมือนกันนะ เป็นกิจกรรม แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นในเรื่องของความเชื่อ และเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีของคนไทยด้วย ในเรื่องของการลอยกระทงเพื่อเป็นการ
ใช่ครับ
ลอยทุกข์ลอยโศก แล้วก็เป็นการขอพรจากแม่น้ำคงคานะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นการขอเขาเรียกว่าขออโหสิกรรมจากสิ่งที่กระทำมาต่างๆ เพื่อเขาเรียกว่าเหมือน เพื่อเป็นการชำระล้างบาปนั่นเองนะอาจารย์โอมนะ
ใช่ครับเพราะว่าอะไรที่มันผ่านมาที่ไม่ดีนะฮะเหมือนกับเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาบางคนอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะฮะหรือคนรอบข้างคุณเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายหรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นหลายๆคนเลยทีเดียวเป็นการเปลี่ยนดวงชะตาเข้าสู่หน้าหนาวนะฮะเปลี่ยนจากหน้าฝนเข้าสู่หน้าหนาวดวงชะตาดวงคนเราเลยอ่อนแอเกิดขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเกิดกับตัวคุณเองหรือแม้กระทั่งเกิดจากคนรอบข้าง
ใช่ค่ะ
ทำให้คุณต้องอ่อนแอหรือแม้กระทั่งเรื่องการไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วย
อืม
นะฮะหรือตัวคุณอ่อนแอเรื่องสุขภาพก็ได้เช่นเดียวกันเพราะนั่นคือวิธีการแก้ไขคือช่วงนี้ถ้ามีโอกาสให้ไปกรวดน้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำบุญหรือไม่ก็เป็นการไปลอยกระทงนี่แหละฮะจะช่วยเหลือสิ่งดีๆได้เอาสิ่งไม่ดีให้มันลอยออกไป
อื ม ใช่
อะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้
นะ แล้วก็อีกช่วงนี้ก็ฝากความห่วงใยด้วยนิดนึงว่าเป็นช่วงกำลังฤดูกำลังจะเปลี่ยนนะอาจารย์โอมเขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาว แต่บางพื้นที่ในบางสถานที่ก็ยังมีในเรื่องของอุทกภัยหรือน้ำท่วมอยู่ อันนี้ก็ต้องขอกำลังใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่นั้นเขาเรียกว่าพ้นจากปัญหาอุทกภัยเนาะ ส่วนคนที่เผชิญในเรื่องของลมฟ้าอากาศต่างๆ ก็คือลมกำลังเปลี่ยนทิศต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนิดนึงนะ ในส่วนของโควิด-19 ที่เรายังป้องกันอยู่ช่วงนี้ก็ยังคงต้องเขาเรียกว่าต้องเซฟตนเอง แล้วก็ยังรับผิดชอบในเรื่องของสังคมด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเข้าไว้นะอาจารย์โอมเนาะ
มาถึง3ราศีนะฮะที่เราจะดูกันวันนี้นะฮะก็คือกรกฎสิงห์แล้วก็กัน
ค่ะ โอเคให้อาจารย์โอมเป็นผู้พยากรณ์ราศีแรกคือชาวราศีกรกฎค่ะ
นะครับ เรามาดูกรกฎนะฮะ กรกฎได้ไพ่อดทนถึกและเข้มแข็งเพราะนั่นคือช่วงนี้ราศีกรกฎเป็นราศีที่ต้องเข้มแข็งครับเป็นราศีต้องอดทนอดกลั้นเป็นราศีต้องเป็นออกแนวหัวหน้าผู้นำเป็นราศีที่ต้องประเภทแบบว่าใช้ชีวิตแบบประเภทสู้ๆอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นในสายงานก็คุณอาจจะต้องรับผิดชอบงานเยอะทำเองจัดการเองนะฮะทำงานตัวเป็นเกลียวเลยทำงานหนักทำงานเหนื่อยหรือต้องได้รับมอบหมายงานใหญ่หรือปีเกณฑ์ความเป็นหัวหน้าผู้นำเกิดขึ้น
เป็นยังไงบ้าง ค่ะ อืม ค่ะ อื ม อืม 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 ค่ะ
แม่งานพ่องานเลยทีเดียวนะฮะเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนี่บอกแล้วถ้าเป็นในสายงานก็
อืม
ขาดเขาไม่ได้เลยต้องมีเขาเข้ามาร่วมงาน
อืม ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะอืม
เป็นหัวหน้างานเลยทีเดียวนะฮะถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็โอ้โหคิดเรื่องตัวเลขเยอะแล้วก็ดวงชะตาราศีกรกฎในช่วงของเดือนนี้จะมีเกณฑ์วางแผนซื้อของชิ้นใหญ่หรือไม่กระทั่งวางแผนเรื่องเกี่ยวกับด้านการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เช่นเดียวกันหรือไม่ก็คิดเรื่องตัวเลขเยอะอะไรเงี้ยนะฮะส่วนถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนิดนึงเป็นผู้นำครอบครัวเป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้นำกลุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
<laughs> อะไรประมาณนี้หรือไม่ก็ตัวคุณเองเนี่ยถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็จะเป็นแบบ
อืม
working woman นิดนึง
ใช่ค่ะ
นะฮะถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เป็นประเภทหัวหน้าครอบครัวเลยทีเดียว
สุขภาพเป็นไงบ้างอาจารย์โอม
สุขภาพก็มีอ่อนแอนะครับราศีกรกฎไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองอาจจะมีอ่อนแอคนรอบข้างอ่อนแอด้วยเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าดวงชะตาจากที่ผ่านมาก็มีดวงอ่อนแอในเรื่องสุขภาพแต่จากนี้ไปก็จะ
อืม อืม อืม
ค่อยๆดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะโดยเฉพาะถ้ามีโอกาสก็ไปกรวดน้ำทำบุญแล้วไม่ก็ไปลอยกระทงด้วยก็จะดีเช่นเดียวกัน
ดีขึ้น อ่า
อะไรเงี้ยสำหรับชาวราศีกรกฎประมาณนี้ครับผมคร
สะเดาะเคราะห์ โดยรวัมก็กรกฎก็เป็นลักษณะของความเข้มแข็งการต่อสู้การเป็นหัวหน้าผู้นำนั่นเองนะอาจารย์โอมนะ
บ ครับผม
อ่ะต่อไปเป็นชาวราศี
สิงห์ครับผม
สิงห์นะคะชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ให้อภัยให้โอกาสช่วยเหลือเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะชาวราศีสิงห์ก็จะเน้นในเรื่องของการเป็นจิตอาสาการเป็นผู้ให้การช่วยเหลือการรู้จักแบ่งปันการรู้จักเขาเรียกว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีสิงห์นะคะก็จะมีเรื่องของความรู้สึกมากที่สุดก็คือช่วงนี้อดทนอดกลั้นบางสิ่งบางอย่างที่มีความรู้สึกที่อาจจะเก็บกดความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกบีบคั้นนะคะเสียอกเสียใจแต่ชาวราศีสิงห์สามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้นะคะเนื่องจากว่ามีความหนักแน่นในตัวและรู้จักให้อภัยนะคะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ขอให้หนักแน่นแล้วก็เขาเรียกว่ามุ่งมั่นกับสิ่งที่วางเป้าหมายไว้อนาคตพยายามอย่าเอาอุปสรรคข้างๆที่เป็นหนามเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาเป็นปัญหาหลักใหญ่โตที่จะมาขวางทางความสำเร็จของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีสิงห์เขาจะมีความเสียสละรู้จักให้อภัยถ้าเป็นเรื่องของสายงานนะคะช่วงนี้อาจจะต้องเน้นการทำงานที่อยู่กับคนหมู่มากอยู่กับทีมอยู่กับกลุ่มนะคะมีความวุ่นวายเล็กน้อยในความวุ่นวายนั้นอาจจะสร้างทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีความรู้สึกเก็บกดกดดันบางอย่างทำให้บางครั้งอาจจะมาบ่นเหนื่อยบ่นน้อยใจบ่นท้อแท้รู้สึกเสียใจหรือรู้สึกถึงสิ่งที่ทำไปมันอาจจะคาดหวังรอคอยหรือสิ่งที่ได้กลับมาอาจจะไม่สมกับที่ตัวเองตั้งใจแต่ขอให้อดทนนะคะคาดว่าชาวราศีสิงห์จะได้สิ่งดีๆนั้นตอบรับไม่มีเขาเรียกว่าในระยะเวลาอันไม่ไกลนี้แน่นอนถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาใช้จ่ายเงินเกี่ยวพันเรื่องการทำบุญการช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆนะคะและที่สำคัญก็คือ
ครับ
การเป็นจิตอาสาการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะแล้วก็ที่สำคัญเดือนนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะมีเกณฑ์วางแผนเกี่ยวพันเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างหลายอย่างเกิดขึ้นอาจจะต้องใช้เงินเก็บหรือเงินที่มีอยู่ตอนนี้ควักออกมาเป็นทำเป็นทุนเพื่อเป็นการต่อยอดนะคะเพื่อที่จะคาดหวังผลกำไรในอนาคต ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ชัดเจนช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องให้อภัยเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เพื่อเป็นการปรองดองและเพื่อให้เกิดความสามัคคีในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจหรือความขัดแย้งกันบ้าง แต่ท้ายที่สุดชาวราศีสิงห์จะสามารถเคลียร์ได้และกลับมาเข้าอกเข้าใจกันได้อย่างง่ายดายนั่นเองสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ
นี่คือราศีสิงห์นะฮะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้เราไปก็เป็นราศีตุลราศีกันนะฮะ
ค่ะ ราศีกัน
ราศีกันได้ไพ่ผู้ยิ่งใหญ่
เป็นไงบ้างคะ
มันคือช่วงนี้ชาวราศีกันจะบ้างานทำงานอย่างเดียวทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีกันจะเป็นอะไรที่บอกว่างานเล็กงานใหญ่งานน้อยงานยิบงานหย่อยเอา
อืม อืม เอาหมด
ประมาณนี้เพราะนั่นคือช่วงนี้ราศีกันจะเป็นราศีที่ค่อนข้างจะขยันเป็นพิเศษ
ค่ะ
active ตัวเองสุดยอดนะฮะแล้วก็ราศีกันจะมีเกณฑ์ได้รับงานใหญ่หรือมีความเป็นหัวหน้าผู้นำก็ได้หรือมีเกณฑ์ที่ได้ติดต่องานเจรจาทำงานกับคนมีอำนาจคนใหญ่คนโตนะฮะหรือตัวคุณเองมีอำนาจเป็นคนใหญ่คนโตมีบริวารลูกน้องก็ได้เช่นเดียวกันถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนครับคุณอาจจะวางแผนซื้อของชิ้นใหญ่ก็ได้หรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก็ได้หรือไม่ก็อีกมุมนึงคือแปลเงินเป็นเงินเป็นแล้วก็แปลเป็นทรัพย์ก็ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 อื
วางแผนโครงการใหญ่ธุรกิจใหญ่ๆนะฮะหรือไม่ก็งานใหญ่ๆอะไรมันใหญ่ๆนะฮะถ้าเป็น
ม ค่ะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
อะไรอย่างเงี้ยสำหรับราศีกันนะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานอย่างเดียวช่วงนี้มุ่งแต่งานหาแต่เงินอาจจะไม่โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่
อืม อื
หรืออีกมุมหนึ่งคือคุณอาจจะเจอคนมีอำนาจคนระดับใหญ่โตคนมีอิทธิพลเข้ามาชอบคุณก็ได้เหมือนกันนะฮะหรือตัวคุณเองกับเรื่องงานเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์เกื้อกูลกันนะฮะตรงนี้ใช้อำนาจบารมีของคนรักช่วยเหลือในเรื่องการทำงาน
ม อืม อืม ค่ะ โอ
ก็ได้เช่นเดียวกัน
้ ผลักดันช่วยกันนะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็พูดง่ายคือถ้าราศีกันจะคบก็ต้องคบคนที่ตัวใหญ่ๆมีอำนาจ
อืม ตัวใหญ่มีอำนาจตำแหน่งยศใหญ่หน่อยประมาณนี้นะ
อะไรประมาณนี้นะฮะนี่คือ
อะไรใหญ่ๆควรคว้าเข้าไว้ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือชาวราศีกันครับผมครับ
โอเคเพราะนั้นสรุปง่ายๆราศีกันอะไรใหญ่ๆคว้าของใหญ่คว้าของชิ้นใหญ่
ยิ่งใหญ่ อะไรเงี้ยนะฮะ
เกิดขึ้นเนาะอ่ะ
นี่คือ3 ราศี
สามราศี
นะฮะเดี๋ยวเทปหน้ามาพบกับอีก3ราศีครับผมครับ
ค่ะ
โอเค
ก็กลับมาพบกัน
ครับผม
อีกนะอาจารย์โอ
มาเหลืออีก3ราศี
สุดท้ายประจำเดือนพฤศจิกายนซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ดูกันมาแล้วทั้งหมด9ราศีนะอาจารย์โอมนะ
นะครับ เหลือ ครับผม
ถ้าใครต้องการติดตามดูย้อนหลังก็ย้อนกลับไปดูในเทปก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
เราจะไล่กันมาในแต่ละเทปมีทั้งหมด6ราศีช่วงละ3ราศีนั่นเองนะคะอาจารย์โอมนะ
ใช่ครับก็ฝากผลงานผมอาจารย์โอมศรีคเนศเรื่องการเปลี่ยนชื่อนามสกุล
ใช่ค่ะ
นะฮะการดูฮวงจุ้ยดูทางออนไลน์ก็ได้ดูทางโทรศัพท์ก็ได้ทางไพ่24ก็ได้
อืม ค่ะ
นะฮะตรงนี้ได้ทุกรูปแบบนะฮะส่วนอาจารย์ชินัน
ค่ะส่วนอาจารย์ณิชานันท์ก็ฝากผลงานไว้ด้วยค่ะในเรื่องของการพยากรณ์ไพ่ยิปซีด้วยเช่นเดียวกันทั้งทางสำนักแล้วก็ในส่วนของระบบออนไลน์การทางโทรศัพท์จากคนที่อยู่แดนไกลไม่สามารถมาเจอกันได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการ เสริมดวงเสริมโงเ่เฮงนั่นเองนั่นคือในส่วนของการสักคิ้วสักปากสักตามงคลนั่นเองที่ร้านบ้านคิ้วสวยรวยทรัพย์ยังคงให้บริการและในส่วนของงานบวงสรวงต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตั้งศาลพระพรหมศาลพระภูมิหรืองานบวงสรวงพิธีต่างๆทางอาจารย์ณิชานันท์ก็ยังคงรับการทำพิธีต่างๆนี้ด้วยนะคะฝากติดตามผลงานด้วย
อื แสดงว่าสวยและยังเสริมสิริมงคลให้ตัว
แน่นอนใช่ค่ะ
คุณลูกค้าด้วย ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับตรงนี้
โอเค นะคะ
มาถึงราศีตุลครับผม
โอเคอ่ะอีก3ราศีสุดท้ายนะอาจารย์โอมราศีตุลว่ายังไงบ้างชาวราศีตุลได้ไพ่ผู้หนักแน่นเข้มแข็งการเอาชนะนั่นเองเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะชาวราศีตุลจะต้องเน้นเขาเรียกว่า
อืม
เหนื่อยหน่อยหนักหน่อยอดทนหน่อยแต่ความสำเร็จคุณจะได้มาครอบครองแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ในเรื่องของความรู้สึกต้องหนักแน่นเข้าไว้แต่ยอมรับนะคะว่าชาวราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาจะมีความโดดเด่นในเรื่องของพลังมากเป็นพิเศษเขาจะมีพลังภายในเหนือคนอื่นนะในช่วงของเดือนนี้เหมือนชาวราศีตุลเขาจะมีแนวความคิดมีไอเดียมี
อืม ครับ power
power
พลังดี
มีพลังที่ดีมีพลังบวกในตัวค่อนข้างเยอะไปติดต่อไปเจรจาไปทำงานในจุดไหนเนี่ยรู้สึกจะผ่านได้
<laughs> อืม อืม
ผ่านฉลุยการทำงานหรือการแก้ไขปัญหาต่างๆในชาวราศีตุลเหมือนเขาเอาอยู่นะ
ครับ งานยาก
อาจารย์งานยากๆเขาแก้เกมได้
ๆอะไรอย่างนี้
ปัญหาที่มีเข้ามาเขาเคลียร์ได้
อะไรประมาณนั้น
ด้วยความสามารถด้วยเขาเรียกว่าทั้งการมีความรู้และการมีทัศนคติที่ดีทำให้ชาวราศีตุลฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างงดงามนั่นเองสำหรับชาวราศีตุล
มา ออกหน้าเองเปิดเองเลย
ออกหน้าเองเปิดเองสู้เองลุยเองนะคะหรือบางคนอาจจะขอความช่วยเหลือจากชาวราศีตุลก็ได้
<laughs> อะไรอย่างนี้ อืม
เดือนนี้ชาวราศีตุลก็จะต้องทำเองแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งเดือนนี้เขามี power กำลังภายในมากเป็นพิเศษไม่รู้ว่ากินยาอะไรมานะ
อืม อืม
สำหรับชาวราศีตุลถ้าเป็นในเรื่องของงานค่ะบอกได้เลยว่าโดดเด่นที่สุดเลยสำหรับชาวราศีตุลเดือนนี้นะคะศักยภาพในเรื่องของการทำงานคุณจะมีศักยภาพสูงมากนะคะสามารถจัดการบริหารจัดการหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันคุณสามารถแก้ปัญหาได้ถ้ามีปัญหาและที่สำคัญเดือนนี้นะคะชาวราศีตุลจะมีเกณฑ์ได้ทำงานกับคนหมู่มากนะคะได้เจอคนที่มีอิทธิพลได้เจอคนที่มีพลังอำนาจหรือมีคนที่มีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ไปเกี่ยวโยงเกี่ยวพันและที่สำคัญคุณจะได้รับผลประโยชน์จากการเข้าไปทำงานในระบบต่างๆทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เอื้อความสำเร็จในสายงานของคุณด้วยเช่นเดียวกันเนาะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะเดือนนี้ชาวราศีตุลก็เขาเรียกว่าการเงินก็ประคองตัวได้ดีอยู่นะถือว่าการเงินไม่ได้มีปัญหาค่ะที่แน่ๆที่สำคัญอาจจะมีโชคดีเรื่องเงินเกิดขึ้นมาด้วยสำหรับชาวราศีตุลนะคะเพราะนั้นเดือนนี้ชาวราศีตุลจะสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะและที่สำคัญเดือนนี้อาจจะมีโอกาสอยากจะได้เกี่ยวพันในเรื่องของสัตว์เลี้ยงอยากจะซื้อสัตว์เลี้ยงต่างๆมาเลี้ยงก็เป็นได้
อ๋อเอ็นดูสัตว์รักสัตว์เลยทีเดียว
เอ็นดูสัตว์รักสัตว์หรืออาจจะใช้เงินเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือชีวิตสัตว์มูลนิธิหมาจรจัดแมวจรจัดอะไรอย่างนี้ก็ได้เดือนนี้คุณอาจจะต้องใช้เงินเกี่ยวกับสัตว์หรือบริวารที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะหรือเป็นทำบุญกับสัตว์แล้วจะดีเพราะนั้นเงินที่มีอยู่แบ่งปันในเรื่องของการทำมูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์จะดีมากสำหรับชาวราศีตุลถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะนั่นก็คือเอาอยู่นั่นเองมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นต่างๆชาวราศี
ทำบุญกับสัตว์ ก็ได้ ตุล
ตุลนะคะจะมีศักยภาพในการควบคุมในด้านของอารมณ์ได้เป็นอย่างดีอดทนอดกลั้นได้ดีและท้ายที่สุดคุณจะสามารถเอาชนะใจคนรักและก็ได้คะแนนเต็ม10แน่นอนสำหรับชาวราศีตุลนะคะ
ครับผม โอเค นะครับคราวนี้มาถึงราศีพิจิกราศีพิจิกได้ไพ่อะไรราศีพิจิกได้ไพ่ช่างมันเถอะ
เป็นไงบ้างเอ่ย ช่างมันเถอะ
เพราะนั่นคือราศีพิจิกจะเบื่อหน่ายกับสภาพแวดล้อมเบื่อหน่ายกับคนรอบข้าง
<laughs>
เบื่อหน่ายกับสถานการณ์การเมืองเบื่อหน่ายกับสถานการณ์รอบด้านเพราะนั่นคือราศีพิจิกจะเป็นลักษณะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง
อืม ต่างๆไม่สนใจอะไรละใช่ไหม
คือมันเหมือนแบบประเภทแบบว่าราศีพิจิกเนี่ยดวงตัวเองก็ไม่เท่าไหร่หรอกดีอยู่แต่สภาพแวดล้อมรอบด้านคนรอบข้างทำให้ตัวเองรู้สึกเครียดไม่พอใจ
อ่า อืม ไม่อยากทำ
มีปัญหาทำอะไรก็ทำไม่ได้จะไปไหนก็ไปไม่ได้จะเดินทางก็ยากจะเปลี่ยนแปลงก็ยากก็อาจจะเป็นสถานการณ์โควิดมั่ง
อืม อืม โดนควบคุมเหรอ
การเจอกฎระเบียบอะไรบางอย่าง
อ่าอ่า
ปัญหาอะไรไม่ผ่านไม่สำเร็จไม่ลงตัว
อืม
นี่คือราศีพิจิกนะถ้าเป็นในงานก็ต้องอยู่เรียบๆนิ่งๆเงียบๆทำอะไรที่ตัวเองทำที่ตัวเองชอบไปก่อน
อืม
อยู่แบบถ้าภาษาบ้านเราก็มอแมะไม่แมะไปก่อน
เอออย่าเพิ่งคิดการใหญ่อยากจะทำอะไรที่เป็นการลงทุนที่เกินความสามารถตนเองอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรอย่างนี้ใช่ครับแล้วก็งดการเปรียบเทียบในเรื่องเกี่ยวกับด้านตัวเรากับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันอะไรอย่างนี้นะฮะเรื่องเงินก็เหมือนกันครับช่วงนี้อาจจะโดนรบกวนโดนคนมาขอยืมหรือไม่ก็ยืมแล้วก็ไม่คืนหรืออีกมุมหนึ่งก็คือประมาณตัวเราเองก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือคนรอบข้างไม่ช่วยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรืออีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะต้องเมินเฉยไปเลย
อืม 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 อาจารย์โอมลักษณะแบบนี้เหมือนชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะได้บล็อกไลน์บล็อกเฟซเพื่อนไหม
อะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้หรืออีกมุมหนึ่งคือใช่ครับกำลังจะบอกเลยว่าราศีพิจิกต้องระวังเรื่องมิจฉาชีพที่มา
<laughs> เออ อ่า
ในรูปแบบของออนไลน์หรือแม้กระทั่งการสื่อสารทุกรูปแบบพวกนี้คืออย่าไปเชื่ออะไรที่มันประเภทของฟรีไม่มีในโลกอะไรอย่าไปเชื่อมาก
ออนไลน์ อันนี้ต้องขอนอกเรื่องนิดนึงว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นจริงนะคะซึ่งอาจารย์โอมก็น่าจะเจอด้วยตนเองเหมือนกันเนาะ
ครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องระวังนิดนึง
ซึ่งเบอร์เป็นเบอร์สาธารณะนะอาจารย์โอมเนาะอืม
ใช่ครับอาจจะเจอข้อความแปลกๆโทรศัพท์แปลกๆมาขอยืมเงิน
อืม ยืม
ไปค้ำประกันอะไรให้ใครอย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะฮะมันคือเป็นการหลอกลวงแน่นอนอะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้ส่วนถ้าเป็นในเรื่องความรักราศีพิจิกก็ช่วงนี้ต้องห่างๆเหินๆมีเหมือนไม่มีอยู่ไกลกันอะไรประมาณนี้นะหรืออีกมุมนึงคือคุณเองอาจจะต้องประเภทเมินเฉยหรือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับอาจจะเป็นพฤติกรรมที่คนรักที่คุณอาจจะไม่พอใจบ้างอาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หูไปนาวตาไปไล่ก็ได้หรือมันมีความห่างเหินกันก็ได้ในเรื่องความรักของราศีพิจิกนะครับส่วนอีกมุมนึงก็คือราศีพิจิกช่วงนี้อยากจะไปหากันอยากจะไปเจอกันก็อาจจะยากนิดนึงอะไรประมาณนี้นี่คือชาวราศีพิจิกเรื่องสุขภาพระวังเรื่องสายตาด้วยนิดนึงนะครับตรงนี้อ่ะนี่คือราศีพิจิกครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อื ม อืม อืม ค่ะ สรุปพิจิกก็คือนิ่งๆนะอาจารย์โอมอะไรจะเกิดขึ้นก็พยายามอย่าไปสนใจ
อะไรอย่างนี้ครับผมครับ
อย่าไปสนใจเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเอง
อย่าไปสนใจสื่ออย่าไปสนใจ อะไรล่ะห้องแชท
อืม
อะไรนะช่อง ห้องอะไรที่มันนั่นแหละอย่าไปสนใจอย่าไปฟังยิ่งฟังก็ยิ่งเครียดประมาณนั้นอะไรเงี้ยนะฮะ
ยิ่งฟังก็ยิ่งเครียดไม่ต้องไปให้ค่าให้ความสำคัญอะไรมากมาย
ไม่ต้องไปให้ความสำคัญอะไรประมาณนั้นครับผม
โอเค ทีนี้อีกราศีสุดท้ายราศีน้องสุดท้องนะคะก็คือชาวราศีธนู
ธนูครับผม
เป็นยังไงบ้างเดือนพฤศจิกาโอ้โหชาวราศีธนูได้รับไพ่ก็คือภาระหน้าที่เต็มๆเลยเพราะนั้นเดือนนี้นะคะชาวราศีธนูต้องยอมรับนะคะว่าต้องทำใจให้หนักแน่นเข้มแข็งนิดนึงทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเข้ามาในช่วงเดือนนี้เลยคุณจะต้องจัดการในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรต่างๆทุกอย่างเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการอดทนยอมรับกับการจัดการและการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านของชาวราศีธนูนะ
อืม ทำ แสดงว่าราศีธนูต้องทำเองทุกอย่างเลย
ต้องทำเองคิดเองวางแผนเอง
แล้ว นะฮะไม่ว่าจะเป็นการไปจ่ายตลาด
ลุยเอง
ซ่อมบ้านทำกับข้าวซ่อมบ้าน
ทำกับข้าวซ่อมก๊อกน้ำ
ส่งลูกขับรถเองอะไร
ส่งลูก ใช
ราศีธนู
่ เหมือนแบกรับ
ทำเองหมด
ปัญหาทุกอย่างแบกรับภาระทุกอย่างแต่สิ่งที่แบกรับเนี่ยขอให้คุณกระจายแล้วกันนะคะว่าหลายๆอย่างที่มันประเดประดังเข้ามาเนี่ยพยายามอย่าหวงงานหรือพยายามอย่าทำคนเดียวรู้จักแบ่งหรือการกระจายงานแล้วภาระต่างๆมันจะเบาบางลงเพราะนั้นชาวราศีธนูต้องฝึกการบริหารจัดการในเรื่องของการแบ่งเบาภาระออกไปนะคะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะเพราะนั้นเดือนนี้ต้องเป็นเดือนที่ต้องอดทนหนักแน่นหลายๆอย่างอาจจะยังไม่ได้ทำเดือนนี้เห็นผลเดือนนี้อาจจะทำเดือนนี้รอการเห็นผลในเดือนถัดๆไปก็เป็นได้แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนถัดๆไปมันจะเป็นผลในงานในทางที่ดีแน่นอนขอให้คุณใจเย็นๆสำหรับชาวราศีธนู
อืม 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 อ่า ประมาณแบบว่าเหมือน
รอให้ได้
รอให้ได้เหมือนแบบ
อดทนให้เป็นนะ
ใช่รอประมาณนี้
รอหน่อยรอหน่อยอดทนหน่อยทุกอย่างก็รู้จักการบริหารจัดการเนาะ
หรือไม่ก็ให้คนอื่นทำไปมั่งไม่ต้องทำเองหรอก
อย่าคว้างานไว้เองคนเดียวก็ต้องพยายามแบ่งกระจายงานบ้างก็จะดีถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะบานตะไทยเลยสำหรับชาวราศีธนูแต่ค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ใช่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่เขาเรียกว่าจ่ายแล้วทิ้งแน่นอนค่าใช้จ่ายเดือนนี้ชาวราศีธนูเป็นการใช้จ่ายเพื่อ
เออ ครับ
การลงทุนโอกาสการเงินในอนาคตข้างหน้าหรือเป็นการลงทุนการใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับการบริหารกิจการเกี่ยวกับการบริหารงานต่างๆนั่นเองเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ต้องเป็นเดือนแห่งการรอคอยความหวังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักช่วงนี้ต้องเหนื่อยด้วยกันนะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักชาวราศีธนูเองแล้วก็คนรักเนี่ยอาจจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันมาช่วยเหลือกันเนื่องจากว่าเดือนนี้ชาวราศีธนูเขายุ่งยุ่งประมาณนั้น
ครับผม ประมาณนี้
นะคะ
นี่คือธนูนะฮะก็
จบไปทั้งหมด12ราศี
ครับเราจะมาดูราศีที่โดดเด่นนะฮะราศีแรกคือราศี
ค่ะ
กันนะฮะ
ราศีกันงานใหญ่ๆเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
ราศีกันนะครับราศีกันถือว่าโอเคครับอันดับมาอันดับแรงเลยอันดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ราศีที่สองก็คือราศีพฤษภ
พฤษภค่ะ
ราศีพฤษภนี่เน้นเรื่องรักเลย
เดือนความรักมีเสน่ห์ได้ทำสวย
นะฮะ อะไรเกี่ยวกับความรักความสวยความงามที่สามครับ
ใช่ ราศีตุล
ตุล นะฮะตุลนี่คือเป็นคนเก่งคนแกร่ง
อันนี้ แก้ไขสถานการณ์ได้ดีหลายๆเรื่องนะ
นี่คือ3ราศีนะฮะที่โดดเด่น
ดีอันดับ หนึ่งหนึ่ง
ต้นๆใช่ครับ
แล้วก็ส่วนอีก3ราศีที่ควรระมัดระวังมากเป็นพิเศษเนาะ
ครับผม
ก็จะมีชาวราศีมีนช่วงนี้ก็ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงไม่ใช่ตัว่เราก็ระมัดระวังญาติพี่น้อง
ราศีมีน นะครับ ใช ครับ ครับแล้วก็ราศี
ราศีพิจิกช่วงนี้งานเยอะปัญหาเยอะปล่อยวางบ้างเพื่อความไม่เครียดเนาะ
ปล่อยวาง ปัญหาเรื่องคนอื่นนะฮะอีกราศีหนึ่งก็ราศีเมษแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ ราศีเมษใช่ค่ะ
ราศีเมษนี่คือความหวาดระแวงความวิตกกังวล
อืมค่ะ
ความกลัว
อย่าคิดเยอะนะราศีนี้จะรู้สึกแบบ
บางทีคิดเยอะไปเอง
คิดมากคิดไปเองจนหลอกหลอนจนร้อนตนเองว่า
กังวลไปเองอะไรอย่างเงี้ย
จะกังวลไปเอง
ราศีเมษนะครับ
จ้ะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดการพยากรณ์ทั้งหมด12ราศีประจำเดือนพฤศจิกายนเราก็ได้พยากรณ์ครบทั้งหมดแล้วก็ พยากรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผมอาจารย์โอมศรีคเน
ค่ะกับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์
ศ
ฉัตรภิรมย์พร
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่เดือนธันวาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ